สวัสดีครับแฟนเพจมิตซูป้ายแดงโบแดงแซงทางโค้งนะครับวันนี้นะครับพบกับผมเซลป้อนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานที่เป็นโรงงานทำกระบะดั้มอันดับหนึ่งของประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีความเชี่ยวชาญที่สุดในประเทศไทยนะครับในบ้านเราตอนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นกระบะยกดั้มกระบะพื้นเรียบดั้ม3ตันดั้ม5ตันหรือจะเอารถกระบะเนี่ยไปใส่เครนในการยกก็ได้นะครับยกของยกสินค้าได้หมดเลยวันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงงานนะครับจะพาไปชมโรงงานจะมีวิทยากรนะครับนั่นก็คือพี่เชษฐ์นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับสวัสดีครับพี่เชษฐ์นะครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวพี่เชษฐ์เนี่ยจะพาชมโรงงานนะครับพี่เชษฐ์แนะนำนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับครับผม ครับผม ได้ครับผม ครับผมสุรเชษฐ์นะครับจากอู่รุ่งเรืองบริการ101นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับฝ่ายผลิตนะครับของอู่รุ่งเรืองนะครับครับผมเดี๋ยวตามเข้าไปเลยครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ก็ เราเริ่มเลยนะครับก็คือในส่วนตัวนี้ก็คือเป็นฝ่ายประกอบ
เริ่มเลยพี่ ใช่ครับ
ตัวกระบะดั้มนะครับก็คือตัวนี้เราทำสีทำอะไรเสร็จละเราจะมาประกอบตรงนี้นะครับ
อ๋ออันนี้คือส่วนของประกอบ
ใช่ครับประกอบกับช่วงล่างครับผมช่วงล่างก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับที่เราทำช่วงล่าง
ครับ
ทั้งหมดนะครับ3ตัน5ตันเราทำตรงนี้หมด
อ๋อ
นะครับ 3ตันเนี่ยเราสามารถติดตั้งที่101หรือที่สาขาปทุมก็ได้
สาขาปทุม
ใช่แต่ตัว 5 มี 101กับปทุมธานีลำลูกกาคลอง6
แล้วมีสาขาที่ไหนบ้างครับพี่นอกจากที่นี่ปทุม
2ที่ครับผมใช่
อ๋อแต่ว่าเรามี service ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับรับการ2ปี service ทั่วประเทศครับผม
อ๋อ อ๋อ
ก็ตัวนี้ก็จะในส่วนของทำช่วงล่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในในส่วนของการผลิตชิ้นส่วนอะไรของกระบะดั้มทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ครับโอ้คันนี้สีส้มด้วย
ใช่
อันนี้คือทำสีป่ะพี่
คันนี้ทำสีรถมาเป็นสีขาว
รถมาเป็นสีขาว
ใช่ลูกค้า
คือทำสีที่นี่เลย
ที่นี่ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ลูกค้าอยากได้สีไหนแจ้งได้
ทำสีด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ เริ่มต้นเนาะเราก็จะเอาเหล็กมาเนี่ยก็มายิงเลเซอร์
ครับ
ตัดนะครับแล้วก็
ใช้เครื่อง CNC
ใช่ครับ
ใช้ robot ในการเชื่อม
ใช่ครับใช่
โอ้ครับ
ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์เราถือว่าทันสมัย
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากเราตัดพับเสร็จปุ๊บเราก็จะมาส่งให้ robot เชื่อม
ครับ
นะครับในบางชิ้นส่วนนะครับพอเราให้ robot เชื่อมในบางชิ้นส่วนเสร็จปุ๊บเราก็ส่งให้กับพนักงานฝ่ายประกอบนะครับเชื่อมประกอบนะครับเชื่อมต่อไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาในส่วนของผลิตเป็นตัวกระบะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราผลิตเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาเข้าเครื่องยิงทรายเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเครื่องยิงทรายของทางอู่นะครับ
ครับ
ตัวนี้
สอบถามนิดนึงครับพี่เชษฐ์อันเนี้ยกระบะพวกเนี้ยคือของลูกค้าทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับของลูกค้าครับผม
คือเราทำตามใบผลิตใบสั่ง
ใช่ครับใช่ครับใบสั่งงานครับผม
อ๋อ อันนี้คือมีเจ้าของหมดแล้ว
ใช่ครับผมมีเจ้าของหมดแล้ว
ไม่ได้ทำสต็อกไว้เลย
ไม่ได้ทำสต็อกครับผม
อ๋อ
อาจจะมีบางรุ่นที่มีสต็อกบ้างบางรุ่น
อ๋อที่มันขาย
บาง ใช่ครับ
ดีจริง
ที่ใช่ครับเราก็จะมีสต็อกไว้บ้าง
ๆอันนี้คือเครื่องอะไรพี่โคตรใหญ่เลย
ตัวนี้เครื่องยิงทรายครับ
โว้
ก็คืออย่างสมัยก่อนเนาะเราจะต้องใช้คนใช้ช่างมาปั่นสนิม
ปั่นสนิม
ใช่ปั่นสนิมทั้งลูกเนี่ยใช้เวลาเป็นวันละแต่ว่าตอนนี้เราเข้าเครื่องยิงทรายนะครับใช้เวลาประมาณ10
ครับ
นาที
อ๋อ คือการยิงทรายแทนการขัด
ใช่
สนิม
ใช่ครับการปั่นสนิมการอะไรเงี้ยเราลดเวลาในการผลิต
อ๋อ ก่อนทำสี
นะครับ ใช่ก่อนทำสีพอเรายิงทรายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเป็นการพ่นก่อเหล็กพอยิงทรายออกมาก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ
อันนี้เดี๋ยวดูห้องยิงทรายของเราก็คือเข้าเป็นอุโมงค์เข้าไป แล้วก็ปิดยิงได้เลยไม่เกิน10 นาที
อ๋อนี่ไงตัวแท่นยึดแล้วก็วน
ครับ ใช่หมุน วนเข้าไปยิงเสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับกระบะแบบนู้นออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
ออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ
ไม่ต้องเสียเวลาขัด
ใช่ไม่ต้องเสียเวลาขัดเราก็เกาะเหล็กได้เลยเนี่ยอันนี้คือเกาะเหล็กแล้ว พร้อมที่จะส่งเข้าห้องพ่นแล้วก็เดี๋ยวผมพาในขั้นตอนต่อไปก็ไปดูในห้องพ่น เพราะตอนนี้ระยะเวลาการผลิตของเราก็ไม่เกิน15 วันละ
15 วัน
ใช่อันนี้รวมติดตั้งนะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนานไหมพี่
30 วัน
30 โห
ใช่ ประมาณนะครับอันนี้คือคร่าวๆบางที20 วัน30 วันมีหลายๆเคสที่เฮ้ยลูกค้าบ่นบอกเฮ้ยเราไม่ได้ใช้รถเลยเราผ่อนงวดแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราเลยเร่งการผลิตให้ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นห้องพ่นนะครับ
ห้องทำสี
ใช่ห้องทำสีเราจะมี3ที่นะครับเพราะว่าเรามีหลายอู่ติดกันใช่แล้วเดี๋ยวเราให้ดูห้องนี้ก่อน
อ๋อ 3ที่
ตัวนี้ก็เป็นห้องพ่นอันนี้เราพ่นสีจริงเสร็จแล้วเราก็จะคุมไว้แล้วเราก็จะตัดดำอุปกรณ์ด้านล่างเพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนจะสีคนละสีด้านล่างจะเป็นสีดำตัวนี้เราก็แล้วแต่ลูกค้าว่าสีรถสีอะไร ครับผมเราพ่นอบในห้องนี้
แล้วไอ้คันสีส้มที่ทำสีทั้งคันทำที่นี่เลย
ครับ ทำที่นี่ทั้งหมดครับ
โอ้สุดยอดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีทุกแผนก สามารถทำได้ทุกอย่างในส่วนของตัวทำสีประดับยนต์ทุกอย่างทำหมดนะครับก็
ครับ
หลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของการผลิตกระบะดั้มครับเพราะว่าเราทำสีเสร็จปุ๊บเรายกไปประกอบด้านนอกด้านนอกทำช่วงล่างเรายกกระบะวาง
โรงงานเนี่ยตั้งมาแล้วกี่ปีพี่
ตัวนี้เราที่นี่ตั้งมาแล้วประมาณ40 กว่าปี
โอ้
40 กว่าปีเริ่มจากทางเฮียแกเริ่มจากซ่อมตัวถังก่อนแล้วเราก็พัฒนาสร้างในการทำกระบะดั้มมาประมาณ10 กว่าปีละ
10 กว่าปี
ใช่ครับ
แล้วเห็นมีพวกรถบรรทุกจอดด้วย
ใช่เรามีtransport มีเทรลเลอร์มีสไลด์นะครับมีรถเครนเครนเล็กเครนใหญ่เรามีหมด
โอ้โห มีครบเลย
ทำทุกอย่างครับผม
ครับ
ร้านขายพวกลิฟต์เราก็ขาย
โฟล์คลิฟต์
ใช่อุปกรณ์ประดับยนต์ทั้งหมด
อ๋อ
เครื่องเสียงรถตู้อะไรทำหมดมีหมด
โอ้ครบวงจรเลยนะครับ
ครบวงจรครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับหรือมีรถแล้วนะครับอยากเอามาทำก็เข้ามาได้อยู่ใกล้ๆกับโรบินสัน101เลย
ครับผม ใช่
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณพิเชษมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากทำกระบะดั้มหรือสนใจข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ